สวัสดีครับ พบกันช่วงบ่ายโมงนะครับทางช่อง ClipDED BallDUNG นะครับ ทุกท่านสามารถกดติดตามช่องเอาไว้ได้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในทุกคลิปทุกวันที่แจ้งเตือนกันนะครับ ห้า นาทีครับ วิเคราะห์ สอง คู่วันนี้เดี๋ยวมาว่ากันนะครับ เป็นตัวไหนอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นขอบคุณทาง ดับเบิลยู แปดแปด นะครับ เป็นเว็บไซต์กีฬาที่ดีที่สุดในเอเชียนะครับ เป็นสปอนเซอร์ให้กับทีมคริสตัลพาเลซนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีคิวลงสนามด้วยนะครับสำหรับคริสตัลพาเลซจะต้องเจอกับเชลซีในเกม เอฟ เอ คัพรอบรองชนะเลิศนะครับ ก็สามารถตามลุ้นตามเชียร์กันได้นะครับ นอกจากนี้ครับ ดับเบิลยู แปดแปด ยังเป็นผู้โปรโมทให้ทีมชาติอาร์เจนตินาในระดับภูมิภาคด้วยนะครับ ท่านใดที่มองหาเว็บไซต์กีฬาที่เชื่อถือได้นะครับ ก็แนะนำที่ ดับเบิลยู แปดแปด นะครับ โปรโมชั่นเพียบนะฮะ สองร้อยหกสิบ บาทสำหรับสมาชิกใหม่นี่สามารถเข้าไปรับกันได้เลยนะครับ ที่ แอท บี โอ โอ เก้าหก นะครับ มีเพิ่มจากยอดฝากให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกวันด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาลุยกันต่อนะครับ เมื่อวานบอลเต็งหลุดนะครับ เมื่อวานบอลเต็งให้ยูเวนตุสนะครับ น่าผิดหวังสุดๆนะครับสำหรับยูเวนตุสเมื่อวานนะฮะส่วนวันนี้จะเป็นตัวไหนอย่างไรเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ทักมารับก่อน สองทุ่มได้เลยนะครับ ส่วนตัวอื่นๆไม่มีปัญหานะครับ เข้าทั้งหมดนะครับ ก็หน้ากล้องนี้ก็ สอง ตัวนะฮะกินเต็ม วันนี้มาลุยกันต่อนะครับ ซึ่งผมคัดคู่บาเยิร์นมานะครับ ไปเยือนบิเลเฟลเตะ สองทุ่มครึ่ง เรทอยู่ที่ สอง ชั้นนะครับ บาเยิร์นนี่สถานการณ์กดดันนะครับ โดยเฉพาะยูเลน นาเกลสมันนะฮะ มาทำเล่นไม่ได้เลยครับตอนนี้ คือ ต้องละเอียดกว่านี้นะฮะในมุมมองของผมนะฮะบาเยิร์นมิวนิกอาจจะมีความหวือหวาวูบวาบนะครับ แต่เอาจริงๆแล้วอย่างเกมที่โดนเบียร์ริวน็อกเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าติดประมาทค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ตอนนี้สถานการณ์ในลีกเนี่ยก็เข้าใกล้แชมป์เข้าไปทุกทีแล้วตอนนี้นำหน้าดอร์ทมุนด์อยู่ หก คะแนนแต่เตะน้อยกว่า ผมมองว่า ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ วันนี้ไปเยือนบิเลเฟลทีมหนีตกชั้นเล่นในบ้านก็จริง แต่บิเลเฟลสู้ใครไม่ได้เลยครับ ไม่ชนะใครมาหลายเกมแล้วและเกมนี้เจอกับบาเยิร์นที่กำลังกดดันผมว่าบาเยิร์นทำเล่นไม่ได้ครับ เกมนี้ต้องเน้นเต็มที่นะฮะเพื่อ สาม คะแนนไว้ก่อน แล้วสุดท้ายครับด้วยความที่เจ้าบ้านเนี่ยกำลังหนีตกชั้นอยู่ ถ้าโดนปุ๊บก็ต้องแลก แลกปุ๊บก็โดนอีกนะครับ สุดท้าย สอง ลูกน่าจะถึงสบายๆ คิดว่าบาเยิร์นปลดล็อกเกมนี้นะครับ ก็น่าเชียร์ไปที่เสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับ คู่ต่อมาไปกันที่ฝรั่งเศสเลยนะฮะปารีสแซงแชกแมงเจอกับ โอ แอม นะฮะโอลิมปิกมาร์เซยเตะตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนี่ก็เป็นการเจอกันของทีมจ่าฝูงแล้วก็อันดับสองนะตอนนี้ปารีสแซงแชกแมงนี่นำมาร์เซยสิบสองคะแนนเหลืออีกเจ็ดเกมจะจบซีซั่นไม่น่าพลาดแล้วครับ ดูแล้วเกมนี้มันเป็นศึก แห่งศักดิ์ศรีเกมหนึ่งนะฮะเป็นการเจอกันระหว่างทีมอันดับหนึ่งกับอันดับสองเนี่ยแฟนบอลคาดหวังแน่นอน ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยปารีสแซงแชกแมงจะ ใส่เต็มที่นะครับ ตัวครบด้วยครับวันนี้ไม่มีใครเจ็บเลยนะฮะตัวหลักตัวรุกตัวเก่งๆอยู่กันทั้งหมดนะครับ ทางฝั่งของมาร์เซยเองก็ไม่ใช่ว่าจะอ่อนนะ เพราะว่าช่วงหลังเนี่ยมั่นใจมากๆนะครับ นี่เขาชนะมา แปด เกมติดต่อกันนับรวมทุกรายการ ไม่มีสะดุดเสมอหรือแพ้เลย ชนะอย่างเดียวนะครับ ปัญหาคือพอลาออกนอกบ้านเนี่ย โดยเฉพาะในลีกเอิงเนี่ย เกมรับไม่รู้เป็นอะไรนะ เสียประตูง่ายนะครับ ห้า เกมหลังสุดไปเยือนทีมอ่อนๆเนี่ย เสียประตูทุกนัดสำหรับมาร์เซย์แต่ข้อดีคือมีเกมรุกที่ใช้ได้จัดจ้านก็เลยสามารถเก็บสามคะแนนมาได้เรื่อยๆนะครับวันนี้ถ้าเกมรับยังหลวมอีกผมว่าจะโดนเอานะครับเพราะว่าปารีสนี่สองเกมหลังสุดยิงสิบเอ็ดลูกเลยนะครับเหมือนกับปลดล็อกแล้วนะครับตอนนี้ก็ กระทุ้งอย่างเดียวนะครับดูแล้วเกมนี้คงคงจัดหนักจัดเต็มนะ โอ เอ็ม ก็คงสู้ได้เต็มที่ในระดับหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าด้วยความสามารถของผู้เล่นโดยเฉพาะแนวรุกเนี่ยจะเป็นจุดที่แตกต่างครับบอลเหมือนจะสูสีครับแต่เอาจริงๆแล้วสกอร์อาจจะขาดได้ถึงแม้ว่ารูปเกมจะสูสีกันก็ตามนะครับคู่นี้แนะนำไปที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงคิดว่าน่าจะ ชนะเกินหนึ่งประตูนะครับนี่คือสองตัวที่หยิบมาฝากกันนะฮะเลือกสองตัวแพงนะฮะก็คือบาเยิร์นที่สองชั้นแล้วก็ปารีสที่ชั้นครึ่งนะครับนี่เป็นสองตัวที่หยิบมาฝากกันหน้ากล้องนะครับวันนี้ขอให้เข้าทั้งสองตัวนะครับส่วนบอลเต็งวันนี้แก้มือหน่อยนะครับอย่าลืมนะฮะทักมารับที่ แอท บี โอ เก้า ก่อนสองทุ่มนะครับหนึ่งตัวเน้นๆในค่ำคืนนี้จะเป็นตัวไหนก็สามารถมารับกันได้นะครับส่วนทางไลฟ์เพจบัวแดงยังคงมีวิเคราะห์บอลเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านสมหวังครับ